หรือบางที Hulk อาจจะคู่ควรกับ Mjolnir เช่นกัน เวลาที่เราพูดถึงฮีโร่ที่คู่ควรกับการถือ Mjolnir ค้อนของทอเนี่ยน้อยคนนักที่จะนึกถึง Hulk เนื่องจากเขามักจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ซึ่งแม้จะเป็นความจริง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของภาพลักษณ์ของเขา ในความเป็นจริงแล้ว หากอ้างอิงตามมาตรฐานที่ไม่ชัดเจนที่มาเวลกำหนดไว้มาตลอด ก็ไม่ควรมีเหตุผลใดๆที่จะทำให้ Hulk ไม่คู่ควร ใน comic The Immortal Thor ฉบับที่ ห้า ทอได้อธิบายคุณสมบัติ ห้า ประการ ที่ทำให้เขาสมควรได้รับพลัง ความเมตตา ความยับยั้งชั่งใจ ความสง่างาม สติปัญญา และความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสัมพันธ์ของบรูซแบนเนอร์และ Hulk คือตัวอย่างของการยับยั้งพายุ พลังที่ควบคุมไม่ได้ของ Hulk ต้องใช้เวลาหลายปีในการควบคุม แม้ Hulk จะไม่เคยหยิบ Mjolnir อย่างเป็นทางการ แต่ก็มีหลักฐานว่าเขาครอบครองคุณสมบัติเหล่านี้เช่นกัน ด้วยการพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเป็นนักรบที่แท้จริง และแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง ที่แม้แต่ทอก็ยังเคยยกย่อง Hulk ว่าเป็นเทพเจ้า และมีตัวละครไม่กี่ตัวที่ต้องทนทุกข์ทรมานเท่าเขา แต่ยังคงหมกมุ่นเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์และต่อต้านความชั่วร้าย การเป็นฮีโร่ไม่ได้ทำให้ใครคนหนึ่งคู่ควรในทันที แต่ฮีโร่คนอื่นๆ อย่างกัปตันอเมริกา เบต้าเรย์บิล และสตอร์มก็เคยยก Mjolnir ได้ แม้กระทั่งโลกิก็ยังเคยคู่ควรชั่วคราว Hulk อาจไม่ใช่ฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบ แต่ทอก็ไม่ใช่เช่นกัน ทอเองบางครั้งก็เย่อหยิ่งและหยิ่งผยอง ถึงขนาดที่โอดินต้องเนรเทศเขามายังโลก เพื่อให้เรียนรู้ความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้แต่ใน The War of the Realms เขายังเข้าสู่สภาวะคลั่งกระหายเลือด โดยไม่ต้องทิ้งค้อนด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญคือทั้งคู่ต่างมีคุณสมบัติเป็นฮีโร่ผู้สูงส่ง ที่พร้อมปกป้องผู้บริสุทธิ์ต่อสู้กับความชั่วร้าย และกระทำด้วยความเมตตาอยู่เสมอ